เดี๋ยวคลิปนี้บอกเลยว่าดูจบออกมาเที่ยวได้เลย เราจะแบบอธิบายอย่างละเอียดที่สุดเลยว่ายังไงบ้าง ฮัลโหล สวัสดีหนีห่าวจ้าทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ไทเปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินเถาหยวนครับทุกคน มาถึงก็ฝนตกต้อนรับเลยจ้าอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อซิมการ์ดกันก่อนเนาะเราเดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดการเดินทางทีนึงว่าเดินทางยังไงบ้างนะครับ ไป
ห้าห้าก็ห้า เอาไงที่นี่
Uh, can I buy SIM card here?
For how many days?
Uh, just five day.
Five days?
Yes.
Only one or two?
Two.
That's two person passport.
Yes. Thank you.
Or only one? Your passport.
Oh, okay. เอาเราพัก
ไต้หวันเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับทุกคน สำหรับคนไทยฟรีวีซ่า สิบสี่ วันใช้เพียงพาสปอร์ตเล่มเดียวก็ไปเที่ยวได้เลย ไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่ต้องกักตัวนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ที่สนามบินเนี่ยจะให้ชุดตรวจ เอ ที เค แบบนี้นะครับกับเรา ให้เราตรวจและประเมินตัวเองนะครับ ถ้าไม่ติดก็ออกไปเที่ยวได้ตามปกติเลย ส่วนซิมการ์ดและบัตร Easy Card นะครับก็สามารถซื้อที่สนามบินได้เช่นกันนะครับ มีหลายเจ้าให้เลือก ราคาแพ็กเกจเริ่มต้นก็จะประมาณนี้นะครับ
แล้วเปลี่ยนเลยไหม
หึ
เปลี่ยนเลยดิ เพราะเราไม่มีเข็มจิ้มซิม
ใช่ก็ต้องเปลี่ยนเลย
ไปครับทุกคนซื้อซิมการ์ดแล้วเดี๋ยวเราก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที เข้าเมืองกัน มาถูกวะ ถูกแล้วดิ
ถูกแล้วเนี่ย Terminal One
อ่า Sky Train เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถูกแล้ว <laughs> เดินกลับ เฮ้ย ข้างไหนวะ ก็มันบอกให้มาทางนี้ไม่ใช่เหรอ เอ็ม อาร์ ที อ่ะ ครับทุกคนเอาใหม่ไป เดินทางเข้าเมืองกัน วันนี้เราพักอยู่แถว อ่าซีเหมิน เออโรงแรม Tomorrow Hotel นะครับ จองใน Agoda มาพอดีช่วงนั้นน่าจะโปรพอดีมั้งได้คืนแล้วประมาณเท่าไหร่นะพันพันสี่ป่ะที่เราจองมา
อืม
เออ ก็ถือว่าถูกอยู่นะ
มาไต้หวันไม่มีอะไรแพง
เออ แต่แบบมาถึงก็คือฝนต้อนรับชุ่มฉ่ำมาก ดูพยากรณ์อากาศคือลุ้นทุกวันว่าวันฝนจะกี่เปอร์เซ็นต์วะ แล้วก็คือวันบินก็คือเห็นฝนขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรู้เลยว่ามาถึงฉ่ำแน่นอน เอ็ม อาร์ ที
เนี่ย Terminal One
อุ้ยกระเป๋ามันล็อกไม่อยู่ปะวะเนี่ย <laughs> มันไหลจัง ขั้นตอนการเดินทางเข้าเมืองนะครับทุกคนอันดับแรกแล้วก็ลงมาที่ชั้นใต้ดินนะครับเดินตามป้ายไปเรื่อยเลยจะมีป้ายเขียนว่า เอ็ม อาร์ ที นะครับแล้วก็เดินตามลงมาเรื่อยๆเนาะ ส่วนเราเนี่ยอยู่ที่ซีเหมินใช่ไหมเราก็จะไปตั้งต้นที่ไทเปเมนสเตชันนะครับ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนขบวนอีกทีหนึ่งจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะจะเลือกพักเป็นแถว ซีเหมินเหมือนเราก็ได้หรือว่าจะพักแถวไทเปเมนก็ได้ก็จะเดินทางสะดวกมันก็จะมีรถหลายสายผ่านแต่เราพักที่ซีเหมินเนี่ยเพราะเราเราคือก่อนนั้นเราเคยมาแล้วเราก็ชินกับแถวๆนั้นแล้วของกินมันเยอะด้วยไง เรามันนักสู้อยู่แล้วไงแล้วเกี่ยวกับเรื่องของกินเราก็ต้องไปหาอะไรแถวๆนั้น
แต่มันไม่มีอะไรยากเลยจริงๆลงมาจาก
ไม่ยาก
terminal ปุ๊บไม่มีอะไรยากเลย ก็เดินตามทาง
คือเราแนะนำเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะออกไปเที่ยวแบบต่างประเทศครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วไม่รู้จะไปไหนดีอะไรเงี้ยจะไปญี่ปุ่นก็แบบยากไปไหมจะไปเกาหลีก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นตมแล้วว่าแบบไต้หวันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจจริงๆราคาไม่แพงมากด้วย แล้วก็ ตกใจไม่รู้ว่าคุยกับกู
ขอคุยกับนักเที่ยว
<laughs> เออแล้วก็เดินทางไม่ยาก เนาะเดี๋ยวคลิปนี้บอกเลยว่าดูจบออกมาเที่ยวได้เลยเราจะแบบอธิบายอย่างละเอียดที่สุดเลยว่ายังไงบ้าง
ลองลองให้คนไม่เคยมาสั่งซื้อตั๋วไหมล่ะ
อ่ะอ่ะดูเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คุณโป๊ตคุณโป๊ตไม่เคยมาเนี่ยคนเป็นครั้งแรกที่มาไต้หวันกับของโป๊ตเดี๋ยวดูว่าคุณโป๊ตจะ
ไปอินเตอร์ครั้งแรก
ซื้อตั๋วได้ไหม
เออมา
อ่ะ single journey ก็ได้เพราะเรายังไม่ได้ซื้อบัตร
มันต้องยังไงก่อนนะ
มันมีภาษาไทยนะถ้าจำไม่ผิด แตะดิแตะ
ใช่
请选择目的地及张数。
เฮ้ยเลยแล้วเธอ
แล้วแบ็คยังไงวะเนี่ย
กดสีฟ้าดิ
交易取消，加值中，
อ่ะ มัวแล้ว
ไปนี่
加值成功，
นี่ไทยไทยเรียกภาษาไทย
请取回票卡。
กรุณาเลือกสถานีปลายทางและจำนวนตั๋ว
加值中，
อ่าไทเปเมน
加值成功，请取回票卡。
นี่นี่ร้อยห้าสิบ ไทเปเมนข้างบนเห็นไหมเออ
交易完成，
กรุณาชำระเงิน
谢谢。
ชำระเออเราเราไม่ได้เลือกของคนนี่หว่า
交易完成，
กรุณาชำระ
ไป
ไปไทเป
เงิน
ไทเปเมนครับ
เมนครับ
ใช่ไหมคะตรงเราไปแถวซีเมนต้องไปลงไทเป
อ่าไปซีเหมินเหมือนกันครับต้องไปเปลี่ยนขบวนที่ไทเปเมน
รวมกันแล้วล่ะ
โอเค
ต้องเลือกที่อันไหนนะคะ
เลือกที่ไทเปเมนก่อนนะครับ
ไทเปเมน
ครับ
ร้อยของเราเท่าไหร่วะร้อยห้าสิบป่ะรวมเงิน
ใช่ อ่าสองคนก็เป็นสามร้อย
โอเคไทยก็ลองหยอดดู
เท่าไหร่วะอ้าวนี่แบงค์พันอีกเอ้า
เขายกเขาทอนไหมวะ
มีไหม
ช้อน
ทอนทอนใช่ไหม
กูจะรอดไหม
อ่ะดูคุณโป๊ตมันต้องรอสิวะ
ได้มันต้องทำได้
พอไหม
กรุณาชำระเงิน
ไปใจเย็นๆไปโอ้ยอีตู้ ยังหยอดเหรียญเลย เงินคงค้างอ่ะสามร้อย
อืม
สองคน คนละร้อยห้าสิบ
กำลังออกตั๋ว
อืม
กรุณารอสักครู่
เนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันง่ายมากเว้ยเขามีแบบภาษาไทยด้วย
ทำรายการสำเร็จ
ต้องมีสติอ่ะ
แค่นั้น that's it
อย่าลน
ไป
ตาย
มาแล้วเราก็ไปกันต่อ
ของเธอทันหนึ่ง
รอบต่อไปสองทุ่ม
อ่ะ
เออเชิด
ถือได้ไหม
สองทุ่มห้าสิบสองตอนนี้กี่โมงสี่สิบหกไว้ทัน แล้วก็ to Taipei ไหนวะอ่ะคุณโป๊ตเห็นไหมเป็นไงไม่ยากเนาะซื้อตั๋ว
ไม่ยาก
โป๊ตทำได้คุณก็ทำได้
มีภาษาไทยให้กด ไม่อยากใช้คำนี้ เกลียด มันไม่ยากแค่นั้นแหละ
เออจริงๆว่าเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะว่าต้องเปลี่ยนขบวนอะไรยังไงโอ้แล้วหน้าเอือดมากเพิ่งเห็น
มันมีภาษาไทยรองรับ
ทุกคนครับถึงไทเปเมนสเตชันแล้ว แล้วก็เราก็ต้องมาเปลี่ยนขบวนที่นี่นะครับ เป็นสายสีน้ำเงินไปซีเหมินเนาะ โอ้ยตกบันได อย่างที่บอกไปครับทุกคนถ้าเกิดว่ามาครั้งแรกเราแนะนำสถานที่พักที่ใกล้ๆที่เดินทางสะดวกนะครับ ก็จะมีที่ซีเหมินแล้วก็ที่ไทเปเมนนะครับ เลือกได้เลยตามที่ทุกคนสะดวกเนาะ จริงๆแถวไทเปเมนก็โอเคนะเราว่าก็ ที่พักจะถูกกว่าแถวซีเหมินหน่อย แต่ว่าของกินก็อาจจะแบบไม่เยอะเท่าแถวซีเหมินอะไรเงี้ยนะฮะลองเลือกดูได้เลยเด้อ เดี๋ยวเราเปลี่ยนขบวนแล้วก็ไปโรงแรมเราต่อกัน เราต่อ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินเนาะบัตรหนันลายเพื่อไปที่พักของเรา เดี๋ยวคุณโพสจะโชว์ skill ซื้อตั๋วอีกรอบหนึ่ง
มา
นี่
โอ้ยเหนื่อย
มีมีภาษาไทยปะ
มีภาษาไทยซื้อตั๋วเที่ยวเดียว
เออ yes
ใช่ไหมสองคน
อ่ะฮะ
แล้วก็
อ่าต้องดูนี่ก่อนซีเหมิน เราอยู่นี่ ยี่สิบบาทยี่สิบโอ้ ยี่สิบ
ไปสั่งยี่สิบ
yes ก็เป็นสี่สิบ
เออก็รับธนบัตรหนึ่งร้อย
อ่าฮะ
纸钞无法辨识，
ด้วยความเรื่องเยอะของเราไง เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อ Easy Card ตอนแรกเราก็จะแตะได้เลย แต่ว่าด้วยความที่กูอยากได้ลายอื่นที่ไม่ใช่ลายเซเลอร์มูน
二十元两张。处理中，请稍后。纸钞无法辨识，请取回纸钞。
อ่าฮะ
ก็จะได้มาแล้ว
เออเนี่ยมันง่ายมากเลยเธอที่นี่บอกเลย
请取出车票与零钱。
ตังทอนจ้ะ
ไป
处理中，
ตังทอนตังทอนไม่เอาเลย
ตังทอนเหรอไหนอะ
นี่ไง
เอาเหรอ
เออ
เอาแล้วมันเป็นเหรียญมันใช้ยังไงอะ
ก็ไปใช้พวกร้านสะดวกซื้อต่างๆอ่าเธอซ้าย
รีบกันเหรอ
นี่ซ้าย มีบันไดเลื่อนให้สักที อ๋อ นี่ว่าเอาจริงๆมาซื้อง่ายกว่าตั๋วที่ไทยอีกนะ
อืม
<laughs> ตั๋วที่ไทยพวกแบบบางสถานียังแบบบอกงงกว่านี้อีกอะ อ่ะทุกคนครับ ลงมาด้านล่างแล้วก็สังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไปซีเหมินนะ ให้ดูป้ายที่เขียนว่า ดิงดิงฟูดิงฟูอะไรสักอย่างนะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ เนี่ย
น้ำเขียนใหญ่ๆ
เออ หรือไม่ก็ดูตรงตรงตรงนี้ก็ได้ ตรงผนังชานชาลาเขาจะมีบอกว่าสถานีต่อไปคือสถานีอะไร นะครับ ขึ้นให้ถูกฝั่งเด้อ เพื่อนฟรีฝั่งไปอีกที่หนึ่งเลยนะ
ทริปไต้หวันของพวกเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามรับชมกันได้ต่อใน อี พี หน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ